หญ้าโอ๊ต หญ้าโอ๊ตผมจะให้ความหวานอยู่ที่สองดาวนะครับ ซึ่งความหวานนี้จะน้อยกว่าหญ้าสองชนิดที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ
Okay.
น้อยกว่าหญ้า Alfafa และก็หญ้า Timmoty นะครับ แต่มีความแข็งผมให้เลยห้าดาวนะครับ ซึ่งหญ้าตัวนี้มีความแข็งมากๆ หญ้าแห้งโอ๊ต มีความแข็งมาก เหมาะสำหรับกระต่ายที่ชอบในการเคี้ยวนะครับ หรือกระต่ายที่ชอบกินหญ้ามากๆ ตัวนี้จะ เป็นตัวช่วยทำให้น้องกระต่ายหายเบื่อได้เลยตัวนี้ ขัดฟันได้ดีมากๆ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับกระต่ายที่มีฟันยาวนะครับ แต่ความหวานน้อย และความแข็งมาก จึงทำให้กระต่ายที่ไม่เคยกินหญ้าอาจจะไม่กิน อาจจะเขี่ยหญ้าทิ้งได้เลยนะครับ ซึ่งฉะนั้นหญ้าตัวนี้จะเป็นตัวเลือกสำหรับกระต่ายที่มีฟันเก ฟันที่ไม่ปกตินะครับ หรือฟันที่มีการ ยาวเร็วจนเกินไป เราสามารถให้หญ้าตัวนี้เป็นทางออกของกระต่ายที่มีปัญหาเรื่องฟันได้นะครับ หญ้าชนิดต่อมานะครับ คือหญ้าออชาร์ด หญ้าออชาร์ดผมจะให้ความหวานอยู่ที่สี่ดาว ความแข็งอยู่ที่สองดาวนะครับ ซึ่งความแข็งนี้จะถือว่าน้อยมากๆเลย แต่จะมีความหวานมีความอร่อยอยู่ที่สี่ดาว เทียบเท่ากับหญ้า Alfafa เลยนะครับ หญ้าแห้งชนิดนี้จะมีใบยาว มีความนุ่ม
Okay.
หวาน มีสารอาหาร มีวิตามิน มีไฟเบอร์ และแร่ธาตุค่อนข้างสูงนะครับ หญ้าชนิดนี้ยังมีผิวสัมผัสที่มีความกรอบ
Okay.
กระต่ายส่วนใหญ่ชอบหญ้าชนิดนี้เพราะว่ารสชาติอร่อย กินง่าย และยังเหมาะสำหรับกระต่ายที่มีอายุหกเดือนขึ้นไป เหมาะสำหรับกระต่ายที่เพิ่งหัดกินหญ้านะครับ อันนี้หญ้าอันนี้จะเป็นหญ้าที่มีความหวานอร่อย มีความแข็งที่พอดีนะครับ แต่สำหรับกระต่ายที่มีฟันยาว หญ้าชนิดนี้มันนุ่มเกินไปนะครับ มันไม่ค่อยสามารถที่จะ ขัดฟันให้กระต่ายที่มีฟันยาวให้สั้นลงได้เท่ากับหญ้าแข็งชนิดอื่นๆ ซึ่งเวลาเราเลือกหญ้าสำหรับกระต่ายที่มีปัญหาเรื่องฟัน เราควรเลือกหญ้าที่มีความแข็งเหมาะสำหรับการขัดฟันด้วยนะครับ หญ้าแห้งชนิดต่อมานะครับ
Okay.
หญ้าเมโด หญ้าเมโดจะมีความหวานผมให้ทั้งหมดสี่ดาวนะครับ และมีความแข็งสามดาว หญ้าชนิดนี้มีความแข็งพอดี มีรสชาติหวานอร่อย เป็นตัวเลือกที่ดีเหมาะสำหรับกระต่ายที่มีอายุ หก เดือนขึ้นไปนะครับ และยังสามารถขัดฟันได้ดี รสชาติที่หวานอร่อยแบบนี้เหมาะสำหรับกระต่ายที่หัดกินหญ้า และกระต่ายที่ต้องการขัดฟันนะครับ เพราะว่ามีความแข็งที่ผมให้ไปก็คือ สาม ดาวนะครับ เหมาะสำหรับกระต่าย มีปัญหาเรื่องฟันยาวฟันเกนะครับ ตัวนี้สามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องฟันของน้องกระต่ายได้นะครับ และยังมีหญ้าอีกสองตัวนะครับ ที่เป็นหญ้าที่สามารถให้กระต่ายทานได้ก็คือหญ้าแห้งข้าวสาลี หญ้าแห้งข้าวบาเล่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถให้กระต่ายทานได้นะครับ ทั้งหมดก็เป็นหญ้าที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับ เป็นหญ้าที่เหมาะสำหรับกระต่ายในช่วงแต่ละอายุของเขานะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม subscribe แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะหาความรู้เกี่ยวกับน้องกระต่ายแบบไหนมาให้เพื่อนๆได้ฟัง รอติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ